ขนมปังจุ๊บก็เป็นอันเสร็จนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้องชาแนลนะคะ วันนี้เราจะทำขนมปังจุ๊บนะคะ เราก็มีนมอุ่นๆนะคะ ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ น้ำอุ่น แปดสิบ มิลลิลิตร เช่นกันค่ะ ผงยีสต์แห้งนะคะ ห้า กรัมค่ะ เราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ บี้ให้ยีสต์แตกนะคะ น้ำตาลนะคะ ห้า กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมัน Olive oil นะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้จะนวดด้วยมือนะคะ นวดประมาณ ห้า นาทีนะคะท่านผู้ชม กะว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ทาด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะท่านผู้ชม แป้งก็จะพองเป็นสองเท่านะคะ เราจะแบ่งเป็นหกส่วนนะคะ เมื่อปั้นได้เป็นก้อนกลมๆหกก้อนแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมานวดแป้งให้เป็นแผ่นกลมๆนะคะ รีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ไล่อากาศออกเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องบางมากค่ะ ทาเนยนิดหน่อยนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งลงไปค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมขนมปังจึ๊กก็เสร็จแล้วนะคะ นุ่มนะคะ ตอนนี้กำลังอุ่นๆค่ะ นี่นะคะ ใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะ ถึงจะได้เหลืองทั้งสองด้านค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงแล้วจะไหม้ แล้วก็โรยด้วย พริกผงนะคะ ถ้าใครมีพริกผง ก็แปรชืลนะคะ เราจะมาชิมกันแล้วนะคะท่านผู้ชม เติมพริกไทยแล้วก็เกลือนิดหน่อยเป็นอันใช้ได้นะคะ